ผมพยานผัว แสดงว่าเอาผัวไปเผาหมดแล้วแม่นบ่แม่ เอ้ยซุ่มนี่เอาผัวไปเผาหมดแล้วแล้วว่า <laughs> อยากให้หยังสละผัวไม่ได้เมียย้อนเฮาต่อแล้วว่า ละแม่นว่า น้องนายแม่นว่าน้องนายฟังได้อมผมเทียบก่อนสิเขาว่าเอาใจได้ลงกองคือทุกเมื่อนี้เวลาอย่างกันลำแจ้งงำคำออกระบำลำนองเอากองทุนมาบอกผู้ลำมงขาดผู้ละอีโนสีล้อกองขาทาที่ลูกขึ้นพี่มาขาดผู้เทียมสองกองทอนตบตายดีผู้ลำกองกองต้นเอาสาวคณะทางทาลำมานาไทยต้องอาลองไอ้หอนเสกของเสียงสิ่งเขาเอากองต่อยลงหลับขยับขาย่อแก่ละวัดเป็นโกมาเดินใช้มาสโนนำนอง นำน้องไปทำน้องบัวละพังพลีลาต้องนำน้องอย่านั่งเชิญทุกท่านมาเดินผ่านในป่าวังมาลาหลากสีมีไฟไฟนี่อ่อนติดตั้งในบ้านยังหงมาขสมมาดมงวันนี้เต็มแต่งมีสีแดงเด้อละแม่นสีแหล่แล่ดูละมาขยับยับเรื่องไฟบะส่งเสียงไฟส่องจากอาแสงส่องลังสีก็เจละเถิดเอ๋ยคนดีเฮ้ยก็เจละเถิดเอ๋ยคนดีแล้วก็เชิญคุณพี่ออกมาลำวงไทย ยักคิ้วกับยักเอวยักไหล่ ล่างมือไอ้ ตีคิ้วให้ผู้สาวหน่อยนะเวทีเนี่ย ยักคิ้วกับยักเอวยักไหล่ ยักคิ้วกับยักเอวยักไหล่ขอเชิญใส่ใจมาออกท่าออกทางเจนยังอายังลาเจ้าก็เชิญจมย่อเรามาขอกับเลียมหรือพี่เราไม่อยากเต็มจิตกลัวโนจะติดแบบเป็นกายา รูปละของนางไม่เลาะติดตรงให้นอพี่จึงไม่อาจลำลำเถิดลำเถิดคนสวยรูปละสำรวยละคนสวยจงลำมาหากพี่เราไม่พอใจลำมาดูแสนทองช้ำอะไรดวงเลยดีเชิญเนอพี่ที่ลังตั้งผายาได้โลอยู่ใส่มาคงถูกแขนน้อยก่อนแอนมาออกแอนเสียงเพลงเธอจะเกียงยานอีนาขอรักพี่จากคุณค่ามาลำมุงว่ากันเล่นน้ำกันให้มันเสื่อละผู้ผมสุขขึ้นที่เยินเสืออยู่ยาสังบอกคงมาลองส่งเสียงเพลงเหลือใจเกียงยานอีนาขอรักพี่จากคุณค่ามาลำมุงว่ากันเล่นน้ำอะไรมันบ่ได้มาตะกะต้องสนบ่อย่าบ่ละบ่อายชายพี่พี่ข้าเฮ้ยก็เฉลเธอเอ่ยแก้วตาเฮ้ยก็เฉลเธอเอ่ยแก้วตาละว่าลำแสมบ้าของตาหาไว้ชะยักแย่อัปลาภายลีลาเฮ้ยยักแย่อัปลาภายลีลาเธอเอ่ยก่อนตาพี่จะจะดุใจ หนูรักเราพี่เพียงดวงใจเฮ้ยหนูรักเราพี่เพียงดวงใจเธอเอ่ยใส่ใจพี่ทำไมอาวรณ์เนื้ออ่อนละสะอ่อนงำคำแสนงามเลิศล้ำกว่าใครผู้เทวาใต้ฟ้าละไม่มีใครเหมือนเธอใต้ฟ้าละไม่มีใครมาลาเปรียบมาลาดวงเดือนที่ละเลื่อนลอยตัวเจ้ากระโดดมองแลคอยละพระจันทร์ก็คอยเลื่อนลอยลงมา ตำสักกะลองรักพี่ยาละโอเทพนำกะพี่จะละแอบลงดิน รักพี่เราไม่มีสิ้นสุดแผบหนูจะมุดสุดจะสิ้นลมปานตาฟ้าน้ำฝนจะทนรักเราดอกใจกับผู้ชมชมอารมณ์น้องมองใจหักสู้สีลำวัดเกี้ยวชายเด็กบ่เหลียวบ่เหลียวชายเด็กบ่เหลียวสีหน้าตุ้มตุ้มมองแน่นานน่าอายนั้น